โรงพยาบาลเอกชล เป็นโรงพยาบาลภาคเอกชนที่มีมาตรฐานการรักษาพยาบาลอยู่คู่กับภาคตะวันออกมาอย่างช้านาน ปีพ.ศ. 2521 จังหวัดชลบุรี และพื้นที่ในเขตชายฝั่งทะเลตะวันออกมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยการตระหนักถึงความสำคัญด้านการรักษาพยาบาลและคุณภาพชีวิตที่ดี ดร.เอกพจน์ วานิชจึงได้ก่อตั้งบริษัทโรงพยาบาลเอกชลขึ้นเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2521 ถือเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกในชลบุรีที่เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และได้เริ่มเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. 2524 จากความต้องการของประชาชนที่เข้ามารับการรักษาพยาบาลมากขึ้น ทางบริษัทโรงพยาบาลเอกชล จึงได้มีโครงการก่อสร้างอาคารผู้ป่วย 10 ชั้นเพิ่มขึ้นอีกอาคารหนึ่งในปีพ.ศ. 2534 ด้วยศักยภาพความพร้อมในการให้บริการทั้งจากทีมแพทย์ พยาบาล และผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ รวมถึงเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัย จึงทำให้โรงพยาบาลเอกชลเป็นที่รู้จักและได้รับความไว้วางใจจากผู้เข้ามาใช้บริการจนเป็นที่น่าเชื่อถือ และผ่านการรับรองเข้าสู่สถาบันตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้สำเร็จ นับเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกของภาคตะวันออก ปีพ.ศ. 2549 ด้วยปริมาณของผู้มาใช้บริการในโรงพยาบาลที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนประชากรที่ขยายมาในพื้นที่ภาคตะวันออก ทางบริษัทโรงพยาบาลเอกชล จึงได้มีโครงการขยายสาขาเพิ่มณตำบลอ่างศิลา จังหวัดชลบุรี โดยใช้ชื่อว่าโรงพยาบาลเอกชล 2 ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี ที่โรงพยาบาลเอกชลได้รับความไว้วางใจจากประชาชนอย่างต่อเนื่อง จนถือได้ว่าเป็นโรงพยาบาลหนึ่งในเขตภูมิภาคตะวันออกที่มีมาตรฐานคุณภาพที่ดี ได้รับการรับรองมาตรฐานสถานพยาบาล Hospital Accreditation หรือ HA มาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความตั้งใจที่จะพัฒนาคุณภาพในการให้บริการที่ดีขึ้น ทางโรงพยาบาลเอกชลจึงมีโครงการปรับปรุงและพัฒนาอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ของโรงพยาบาลอยู่ตลอดเวลาอย่างไม่หยุดยั้ง โรงพยาบาลเอกชลพร้อมที่จะมอบบริการทางด้านสุขภาพด้วยมาตรฐานเดียวกับโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศไทย ให้สมกับที่เป็นโรงพยาบาลที่ประชาชนไว้วางใจมาอย่างยาวนานและตลอดไป